ตอบได้พี่ให้เลย น้องชื่ออะไรครับ
ไพรเวทครับ
แล้วน้องชื่ออะไรครับ
เตต้า
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าขวบครับ
ห้าขวบแล้วหนูล่ะ
สิบขวบ
เจ็ดขวบห้าจริงเหรออ๋อสี่ขวบ กูก็ตกใจทำไมคนนี้ตัวใหญ่กว่า แล้วตอนนี้หนูมาที่ต้นฝ้ายตลาดแตกกี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้ง
สองครั้ง แล้วหนูมากี่ครั้ง
สองครั้ง
แล้วหนูมากับใคร
พ่อแม่
เอางี้ได้ไหมหอมแก้มคุณพ่อหนึ่งครั้งได้ไหมครับอ่ะหอมแก้มคุณพ่อหน่อยครับ คนละหนึ่งครั้งครับ โอ้ ดุยขอคุณแม่ด้วยอีกหนึ่งครั้งค่ะ ดุยดุย โอ้อันเลือกได้เลยครับ คนละหนึ่งครับ เออ ขอบคุณครับอ่าดีใจไหมครับ แล้วจะมาอีกไหมครับ ไม่มาแล้ว เอาน้องพี่ถามอีกรอบหนึ่งน้องจะมาหาพี่ไหม ไม่มา คุณพ่อขออนุญาตยึดคืนได้ไหมเนี่ย โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะในบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย จุ๊บส่งด้วย โอ้ย